เสียงคำพา อ้ายหนีบ้านนาไปอยู่ไสกัน สัญญาเต็มสบเต็มปาก ก่อนจากยังฝากคำหวาน จนนางมั่นใจจึงได้คอยคอง เสียงคำพา บ่ตั๋วสาวนาเด้อล่ะคำพอง เพราะจนจำใจไกลห่าง ก็ร่างสร้างตัวเพื่อน้อง อ้ายฮักคำพอง จึงต้องจากลา ก่อนจากกัน วันนั้นอ้ายก็ยังสั่ง บอกให้ความหวัง แล้วอ้ายก็ฟ้าวต่าวมา เก็บเงินทองพอ สิฟ้าวมาขอน้องลา ยังบ่พร้อมใจยังโทรมา อ้ายเสียงคำพา อย่าต้มตุ๋นน้อง เสียงคำพา บ่ลืมสาวนาเด้อล่ะคำพอง